สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ สวัสดีทั้ง เอฟ ซี เก่าแล้วก็ เอฟ ซี ใหม่เนาะ อ่าวันนี้น้องหวึงก็มีแนวทางมัดรวมสี่ลาวมาแบ่งปันเช่นเคยนะคะ ก่อนไปรับชมเนาะเราก็จะมาดูผลสรุปของวันที่ สิบเจ็ด กันก่อนนะคะ คอยดูของวันที่ สิบแปด เนาะ อ่าภาพไม่นิ่งก็ต้องกราบขอโทษขออภัยพี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านด้วยนะคะ อ่ามาดูผลกันก่อนนะคะ พี่น้องจ๋าลาวสตาร์เนาะลาวสตาร์ออกเก้าสี่หนึ่งนะคะ พี่น้องจ๋า สี่หนึ่งหนึ่งหนึ่งสี่น้องหวึงก็ไม่มีนะคะ ก็หลุดไปเนาะแต่ว่าตารางกำลังวันมีแค่สี่มานะคะ ส่วนล่างหกสาม อ่าหกตารางกำลังวันมาหกสามน้องหวึงมีสามหกนะคะ เข้าที่ตัวกลับเนาะ อ่าแล้วก็ลาว Vip นะคะออก ห้าศูนย์สามนะคะ ศูนย์สามมาตรงๆตัวที่ชอบด้วยนะคะ พี่น้องจ๋าก็เข้าไปเนาะ ส่วนล่างห้าห้า ห้าห้าก็หลุดไปนะคะ พี่น้องจ๋าน้องหวึงก็มีแต่ห้าแปดเนาะ อ่าส่วนลาวสามัคคี Vip นะคะออกสองศูนย์แปด สองศูนย์แปดตารางมานะคะ พี่น้องจ๋า เด่นที่ศูนย์วิ่งรูดที่ศูนย์นะคะ อ่าตารางแตกสามตัวนะคะ พี่น้องจ๋าตารางแตกสามตัวนะคะ ศูนย์มาแต่ว่าน้องหวึงเจาะไม่ถึงศูนย์แปดนะคะ พี่น้องจ๋าอันนี้ก็หลุดไปเนาะ ส่วนล่างหนึ่งสองนะคะ หนึ่งสองก็หลุดนะคะ พี่น้องจ๋า อ่าแล้วก็ลาวสตาร์ Vip ออกหนึ่งสองแปดนะคะ อ่าสองแปดตารางกำลังวันมานะคะ อ่าสองแปดมาตารางกำลังวันเนาะ อ่าส่วนสามเจ็ดนะคะน้องหวึงมีเจ็ดสามนะคะ ก็เข้าที่ตัวกลับนะคะ พี่น้องจ๋า อ่าเกือบแตกสี่ลาวเนาะพี่น้องจ๋าขาดเฉพาะลาวสามัคคี Vip นะคะ อ่าลาวสตาร์เข้าล่างนะคะ เข้าตัวกลับสามหกเนาะ ลาว Vip เข้าศูนย์สามตรงๆ แล้วก็ อ่าลาวสตาร์ Vip ออกตัวกลับเช่นกันนะคะ พี่น้องจ๋าน้องหวึงมีเจ็ดสาม สามหก ศูนย์สามเนาะ ส่วนตารางนี่แตกสามตัวนะคะสองศูนย์แปด แล้วก็สองแปดนะคะ เด่นศูนย์มา วิ่งรูดที่ศูนย์มานะคะ อ่ายินดีกับพี่ๆที่ตามอ่ามัดรวมสี่ลาวของน้องหวึงด้วยนะคะ พี่น้องจ๋า ยังไงก็ ฝากเป็นกำลังแรงใจให้ด้วยนะคะ อ่ามาดูของวันที่สิบแปดกันต่อนะคะ พี่น้องจ๋า อ่าวันที่สิบแปดเนาะ อ่าภาพไปนิ่งนะคะ พี่น้องจ๋า เวียนเวียนหัวจักหน่อยเด้อ อ่าวันที่สิบแปดดูน้องหวึงยังไม่ได้เขียนเลย สิบแปดแล้วก็หกสี่นะคะ พี่น้องจ๋า ลาวสตาร์บวกลาว Vip นะคะ ลาว สามัคคี Vip บวก ลาวสตาร์ Vip ใจเย็นๆเด้อพี่น้องจ๋า อ่า เป็นกำลังแรงใจให้น้องหวึงด้วยนะคะพี่น้องจ๋าดูคลิปให้จบนะคะถ้ามีโฆษณาก็ฝากดูให้ด้วยนะคะพี่น้องจ๋า อ่าเรามาดูตัวเด่นกันของวันนี้เนาะ อ่าดูตารางกำลังวันกันก่อนดีกว่า ตารางกำลังวันก็จะมีสาม เก้า หนึ่ง ห้า หก แปดนะคะ เด่นที่แปดนะคะพี่น้องจ๋าเด่นที่แปดกับสาม วิ่งรูดที่แปดนะคะ อ่า ส่วนแปดก็จะมีแปดศูนย์เนาะ อ้าวลืมคำเตือนพี่น้องจ๋าคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชคไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดเด็กต่ำกว่าสิบแปดปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แนวทางตัวเลขก็จะมีเข้าบ้างหลุดบ้างเนาะปะปนกันไปนะคะพี่น้องจ๋า เพราะว่าน้องหวึงเองก็ไม่รู้นะคะว่าจะมาตัวไหนออกตัวไหนเนาะ คำนวณไปตามสูตรแล้วก็อยากนำมาแบ่งปันพี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ อ่าถ้าชอบก็ค่อยตามเด้อพี่น้องจ๋าถ้าไม่ชอบก็เลื่อนผ่านได้นะคะนำไปพิจารณาดูก่อนก็ได้นะคะพี่น้องจ๋า อ่าสำหรับแปดเนาะแปดน้องหวึงก็จะมีแปดศูนย์ แปดสอง แปดสี่ แปดแปดเด้อพี่น้องจ๋า แล้วก็สามศูนย์ สามสาม สามสี่ สามเจ็ดนะคะ อ่าส่วนชุดกันนะคะ ชุดกันก็จะมีหนึ่งสอง สี่หก เจ็ดหก เจ็ดสองนะคะพี่น้องจ๋าอันนี้ก็คือแนวทางมัดรวมสี่ลาวเนาะ อ่ามาดูตัวที่น้องหวึงชอบนะคะ อ่า สำหรับแปดที่ชอบนะคะพี่น้องจ๋าก็คือแปดสองกับแปดสี่เนาะ อ่าสามก็ สามสี่นะคะ ส่วนชุดกันนะคะน้องหวึงชอบหนึ่งสองแล้วก็ เจ็ดสองนะคะพี่น้องจ๋า อ่าแล้วก็เจ็ดหกนะคะถ้าชื่นชอบก็สามารถตามได้เนาะถ้าไม่ชอบก็ผ่านได้นะคะน้องหวึงก็ ให้เป็นเพียงแนวทางนะคะพี่น้องจ๋า อ่าโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แนวทางตัวเลขก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะปะปนกันไปเนาะ อ่าก่อนออกไปก็ขอกำลังใจเช่นเคยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยเด้อพี่น้องจ๋า อ่าที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเวลาน้องหวึงลงเนาะ อ่าสุดท้ายนี้ก็ขอให้พี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านมีโชคมีลาภกันทุกคนนะคะ เงินทองไหลมาเทมาขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกท่านค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ